สมัยเด็กๆที่เราอยู่ในห้องเรียนเนี่ยคุณครูนะครับก็มักจะเล่าเรื่องราวของนางอัปสรในรูปแบบของนางฟ้าสวยงามมาฟ้อนรำอะไรอยู่บนสวงสวรรค์ใช่ไหมครับ แต่เชื่อหรือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราได้เรียนมาในห้องเรียนเนี่ยคุณครูเขาพูดกันไม่หมดฮะเพราะว่านางอัปสรเหล่านี้นะครับมันยังมีชีวิตอีกด้านหนึ่งที่เป็นความ dark แล้วก็ซวยจนกระทั่งโรงเรียนไม่กล้าเอามาสอนกันเลยที่มันก็ไม่ได้ dark แค่ตำนานนะแต่มันได้ลามปามไปยังวิธีที่กษัตริย์ต่างๆนะฮะจะเอามาปฏิบัติกับหญิงสาวราวกับว่าเป็นทาสกามกันด้วยครับ ซึ่งถ้าหากใครชอบประวัติศาสตร์ dark ๆที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary ของเราด้วยเด้อที่แอดจะนำเรื่องม่วนๆแบบนี้นะครับมันเล่าให้ฟังกันแทบทุกวันเลย โดยความซวยของนางอัปสรผู้นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นมาตั้งแต่ตอนที่พวกเธอเนี่ยได้กำเนิดมาแล้ว คือเมื่อพูดถึงนางอัปสรนะครับหลายๆคนคงจะนึกถึงนางฟ้าอะไรที่กำเนิดมาจากสวรรค์ใช่ไหมฮะแต่ว่าต้นกำเนิดของนางนะครับจริงๆแล้วมันมาจากน้ำครับดังที่เป็นคำใบ้บอกอยู่ในชื่อของเธอแล้วแหละคือคำว่าอับนะครับมันแปลว่าน้ำส่วนคำว่าสอนเนี่ยก็หมายถึงการเคลื่อนไหวฮะดังนั้นพอเอามารวมๆกันเนี่ยมันก็หมายถึงว่าน้ำเดินไม่ใช่ละ ดังนั้นเนี่ยพอเอาคำว่าอับสรมารวมกันนะครับมันก็หมายถึงผู้ที่ได้เคลื่อนไปในน้ำนั่นเองเพียงแต่ว่าภายหลังนะครับนางนางเหล่านี้เนี่ยได้ถูกจับไปเป็นโสเพณีอยู่บนฟ้าบนสวงสวรรค์ครับซึ่งอันนี้แอดไม่ได้มั่วขึ้นมาเองว่านางเป็นโสเพณีนะคือถ้าใครไปอ่านพระราชนิพนธ์เรื่องนารายณ์สิบปางของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่หกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าท่านเนี่ยก็ได้จารึกไว้อยู่ในพระราชนิพนธ์นี้แล้วดังท่อนที่บอกว่ายามใดมีทุกข์ช่วยแก้เปรียบโสเพณีนางในโลกมนุษย์แลเห็นไหม แล้วงี้ถามว่าทำไมนวลนางที่สวยๆเหล่านี้มันจะต้องกลายไปเป็นโสเพณีอยู่บนฟ้าสวรรค์ด้วยล่ะ นั่นก็เพราะว่ามันมีความ dark ที่เกิดขึ้นจากเรื่องราวของเทพยดาล้วนๆเลยที่จะให้เล่านะครับมันก็ต้องย้อนกลับไปในก่อนที่จะกำเนิดนางอัปสรเหล่านี้ขึ้นมาครับ กล่าวก็คือในสมัยก่อนนะครับพวกเทวดากับยักษ์เนี่ยมันก็จะไม่ถูกกันฮะตบตีตลอดเลยแต่ถ้าว่าเทพเทวดาสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้แกร่งไงแต่ว่ากากตบกับยักษ์ทีไรนะครับก็แพ้กันมาตลอดเลยเทวดานะครับก็เลยอยากจะหา item เสริมความแกร่งครับก็เลยได้โร่ไปหาองค์นารายณ์นารายณ์ซึ่งท่านนารายณ์ก็บอกว่าเออถ้าเจ้าอยากได้ item เสริม buff ดีๆแบบนี้แล้วก็ข้านะก็เคยได้ยินถึงเรื่องเกษียรสมุทรหรือว่าทะเลน้ำนมมาที่ถ้าหากว่าพวกเจ้าได้กวนทะเลนั้นแล้วก็ได้ดื่มน้ำทิพย์นะเจ้าก็จะได้รับการเพิ่มค่า status แบบไปโบกหัวยักษ์ได้แบบสบายๆเลย ซึ่งพอไอ้เทวดาที่มันแพ้ยักษ์มาหลายรอบแบบนี้ได้ยินปุ๊บมันก็ตาตื่นสิครับอยากจะได้น้ำอมฤตมาดื่มให้มีอำนาจอะไรกันแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าการจะกวนเกษียณสมุทรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากไงเพราะว่าไอ้เกษียณสมุทรนี้นะครับมันจะใหญ่มากฮะแรงของเทวดาที่แบบง่อยแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้หรอกเทวดานะครับก็เลยชั่วฮะมีแผนจะไปหลอกเอายักษ์มาใช้แรงงานด้วยโดยบอกว่าเดี๋ยวมากวนเสร็จแล้วนะเราจะแบ่งน้ำอมฤตในเกษียณสมุทรให้มันดื่มกันซึ่งถ้าแบ่งได้แบบนี้ยักษ์มันก็จะชนะต่อไปสิฮะดังนั้นนะครับเทวดามันก็ไปหลอกยักษ์มามาใช้แรงงานให้มาช่วยกวนเกษียณสมุทรให้มันหน่อยเนี่ยแหละเอาจริงๆเทวดาในนิยายอินเดียเนี่ยมันเกรียนกว่ายักษ์อีกนะซึ่งในช่วงเวลาที่กวนกวนวนวนคนคนไปนะครับมันก็จะมีของต่างๆงอกปุ๊ดปุ๊ดออกมาด้วยราวกับว่าเป็นของแถมจากการกวนทะเลน้ำนมนี่เลยที่ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับก็ให้เรานึกภาพตอนที่เรากำลังต้มน้ำเต้าหู้อยู่นะเสร็จแล้วตรงผิวน้ำเต้าหู้นะครับมันก็จะมีพวกกากฟองเต้าหู้ขึ้นมาด้วยนั่นแหละเปรียบเทียบกันได้เห็นภาพเลยเนอะ นั่นแหละฮะไอ้กากเต้าหู้ต่างๆที่มันได้ขึ้นมาจากทะเลน้ำนมนี่นะครับมันก็ได้มาอย่างรูปแบบของของวิเศษมากมายฮะ ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์เอ่ยช้างเอราวัณเอ่ยวารุณีเอ่ยหริธนูเอ่ยและอื่นๆต่างๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับและหนึ่งในสิ่งที่ผุดขึ้นมาด้วยแล้วนะคือนางอัปสรต่างๆกว่าหลากร้อยล้านนางฮะที่พอขึ้นมาเนี่ยก็ร้องอีอาอีอาอีอาขึ้นเต็มฟ้าแล้วแบบนี้ไอ้ยักษ์ที่มันกวนตรงนั้นมันจะทนได้เหรอครับมันก็ตะบะแตกสิวิ่งไปไล่จับนางมาตำตำบดบดอะไรกันบ้างนะครับแต่มันก็จะมีอยู่บ้างครับที่ยักษ์บางตัวเนี่ยเขาตะบะแข็งทำการกวนสมุทรจนกระทั่งได้น้ำอมฤตขึ้นมาซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่สาระสำคัญของวันนี้แหละดังนั้นภาพตัดกลับมาที่นางอัปสรซึ่งเป็นโฟกัสของเราในวันนี้ก่อนนะครับคือหลังจากที่นางนางได้ล่องลอยขึ้นไปบนฟ้าสวรรค์แล้วนะครับมันก็จะมีตำนานบอกมาต่างกันมากเลยเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็จะบอกว่านางนี้เนี่ยก็จะได้ถูกเก็บไปเลี้ยงบนสวงสวรรค์หมดเลยแต่ถ้าว่าถึงแม้ว่านางนางเหล่านี้จะสวยหยาดเยิ้มปานใดนะครับนางอัปสรทุกนางเนี่ยก็จะไม่เคยมีคู่ครองที่แท้ทรูเป็นเทวดาองค์ใดเลยแต่จะเป็นเหมือนกับนางบำเรอกามบนสวรรค์นะครับที่พอเทวดาคนไหนอยากจะไประบายตบะทีนะครับก็จะไปบีบบีบนวดนวดเนื้อนางครับเสร็จแล้วก็ลากนางมาประกอบอุบจมกิจจาด้วยกันเสร็จแล้วนะครับเทวดาเหล่านี้เนี่ยก็จะนำนางนางไปหย่อนให้ลูกค้าสวรรค์รายต่อไปได้ใช้กันต่อ แต่นอกจากการที่จะปฏิบัติราวกับว่านางเป็นแกงกะหรี่แห่งสวรรค์แล้วนะครับ พวกนางนางอัปสรเหล่านี้เนี่ยก็ยังได้ทำหน้าที่เป็นสายลับแห่งสวรรค์ด้วยครับ ที่ว่างๆนะครับพวกนวลนางต่างๆก็จะถูกส่งลงไปป่วนให้พวกฤาษีที่มันบำเพ็ญตบะอยู่บนท้องโลกนะครับตบะแตกฮะซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ทำไปเพื่อทดสอบความแก่กล้าของตบะฤาษีนะฮะแต่ทำไปเพราะเทวดาเหล่านั้นเนี่ยกลัวฮะกลัวว่าไอ้ฤาษีที่มันบำเพ็ญตบะจนถึงขั้นแล้วเนี่ยมันจะ up level มาเป็นคนธรรมบนสวรรค์มาแย่งตำแหน่งเทวดากันอะไรกันไป ดังนั้นนะครับเพื่อสกัดฤาษีเหล่านี้ไม่ให้ได้มีบุญขึ้นมาบนสวรรค์นะฮะพวกเทวดาเนี่ยก็เลยได้ส่งนางอัปสรเหล่านี้เนี่ยลงไปนวดนวดบดบดกับฤาษีผู้บำเพ็ญเพียรตนครับคือดูศาสนาอื่นเดี๋ยวเขามีแต่พระเทวดาจะสอนให้แบบคนในศาสนาทำดีกันแต่นี่อะไรพระเทวดาเกิดอิจฉาคนที่ทำดีจะมาตีเทียบขั้นก็เลยส่งให้เหล่านางอัปสรเหล่านี้นะครับไปยั่วยั่วบิดบิดฤาษีซึ่งถ้าฤาษีคนไหนพลาดเผลอไปเล่นอะไรกับนางเขานะครับเลเวลของฤาษีที่ฝึกมาทั้งหมดเนี่ยก็จะลดลงควบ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 กลับไปกลายเป็นคนธรรมดาเลยว่าแต่ทำไมพอฤาษีเล่นกับนางแล้วเลเวลลดแต่ถ้าเทวดาที่มันอยู่บนสวรรค์ไปเล่นกับนางแล้วเลเวลเทวดาไม่ลดบ้างอ่ะอันนี้ก็น่าคิดนะแต่ไม่เป็นไรมันเป็นแค่ตำนานคือคนสมัยก่อนเขาจะเขียนแล้วก็เขียนได้แหละ แต่ถ้าว่าเรื่องราวอีกฉบับหนึ่งนะครับมันจะเกรียนไปกว่านั้นฮะคือกล่าวว่าหลังจากที่นางอัปสรต่างๆได้ผุดขึ้นมาจากทะเลน้ำนมหรือว่าเกษียณสมุทรนะครับนางก็ไม่ได้ไปล่องลอยเป็นอิสระแต่อย่างใดหรอกแต่ว่าถูกองค์อินทราแห่งฟ้าสวรรค์นะครับเก็บเรียบครับคือองค์อินนะครับได้ไปไล่สอยนางมาแต่ละนางแล้วก็เอานางมาเข้าฮาเร็มตั้งตนเป็นพ่อเล้าสวรรค์ว่างั้นเถอะ ที่ว่างๆนะครับพระอินทร์ก็จะให้เหล่านวลนางเหล่านั้นเนี่ยมาร่ายรำทำท่าทำทางอะไรให้พระอินทร์ชมกันครับเหมือนกับที่เราเห็นตามปราสาทนครวัดนครธมแบบนั้นนั่นแหละหรือไม่ถ้านางไม่ได้ร่ายรำแล้วว่างๆนะครับพระอินทร์ก็จะส่งให้นางไปเป็นโสเพณีไปปฏิบัติเทวดาบนชั้นสวรรค์อะไรเป็นครั้งคราวครับ แต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่พระอินทร์ได้ทำซึ่งไม่ต่างอะไรกับเทวดาองค์อื่นเลยนะครับก็คือใช้นางอัปสรเหล่านี้นะครับไปเป็น spy ฮะไปยั่วยุให้ฤาษีที่กำลังบำเพ็ญตบะเนี่ยตบะแตกอีกเช่นเคย โดยพระอินทร์นะครับได้กล่าวอ้างว่าการที่ท่านจะต้องไปยั่วให้ฤาษีต่างๆมันตบะแตกแบบนี้เนี่ยก็เพื่อรักษาความสงบแห่งไตรภูมิยังไงล่ะคณะคสตชัดๆเลยรักษาความสงบแห่งไตรภูมิจะปล่อยให้มนุษย์คนธรรมดาเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์เหนือสามโลกนี้ไม่ได้เดี๋ยวโลกจะต้องปั่นป่วนใช่ไหมพระอินทร์ก็เลยต้องดูแลโดยการทำให้ฤาษีนี่เนี่ยเขาตบะแตกไป ซึ่งที่จริงแล้วก็คือพระอินทร์เขากลัวว่าฤาษีคนไหนจะบำเพ็ญตบะจนแก่กล้ากว่าตัวเองแล้วก็มีอำนาจมาไฟกับพระอินทร์ได้เนี่ยแหละแล้วก็กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้ครองตำแหน่งพระอินทร์ ดังนั้นนะครับหน้าที่หลักๆอีกอย่างของพระอินทร์ก็คือคอยจับจ้องดูครับว่าบนโลกนี้เนี่ยจะมีคนไหนมา up level จนเกือบเป็น เอ็ม วี พี แล้วหรือเปล่าที่พอเมื่อรู้ปุ๊บนะครับองค์อินทราเนี่ยก็จะส่งนางอัปสรลงไปบิดซ้ายบิดขวาแล้วก็โอ๊ยตรงนี้มันร้อนจังเลยนะคะท่านฤาษีคะเสร็จแล้วนะครับฤาษีเนี่ยก็จะมาทำการคลายร้อนให้นางเลยฮะ ที่ถ้าหากฤาษีคนไหนหลงกลและทำแบบนั้นนะครับฤาษีก็จะหมดฤทธิ์ไปเลยฮะเลเวลที่สะสมมานี่คือหายเกลี้ยงแต่ก็ไม่ใช่ว่าฤาษีทุกคนจะหลงในกลนวลนางอย่างเดียวนะครับและนี่ก็จะเป็นที่มาของตำนานนางอัปสรที่ได้ถูกให้เสกายไปเป็นหินไปประดับกำแพงอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งกล่าวถึงฤาษีตนหนึ่งฮะที่มีชื่อว่าฤาษีวิศวามิตรผู้ที่ได้บำเพ็ญเพียรอย่างหนักจนกระทั่งพระอินทร์อิจฉาเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม พระอินทร์นะครับก็ได้ส่งสายลับลงมาเป็นนางอัปสรครับมาเดินยั่วๆที่ฤาษีก็แบบอีนี่เกะกะเดินหลบไปข้าจะบำเพ็ญตบะ แต่ว่านางนะครับก็ไม่ไปไหนไงเพราะว่านายสั่งมาแล้วใช่ไหมครับก็เลยต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ได้สมบูรณ์ นางก็เลยเดินวนๆไปอยู่แถวนั้นแหละครับจนกระทั่งฤาษีนะครับเกิดรำคาญครับจะเดินไปจับตัวนางไปเหวี่ยง แต่พอมือฤาษีได้จับไปที่แขนนางแล้วบีบมาเท่านั้นนะครับ นางอัปสรก็เกิดอาการเจ็บขึ้นครับแล้วก็เปล่งเสียงร้องออกมาว่า นั่นแหละครับ คิดว่าใครจะทนอยู่แหละครับ ท่านฤาษีก็เลยได้จัดการฝากแม่ปูไก่ไข่หลงมีลูกด้วยกันกับนางอัปสรคนนั้นเลยจนกระทั่งทำให้ ranking ของฤาษีนะครับต้องตกลงควบควบควบกลับไปฝึกเลเวลใหม่เป็นฤาษีขั้นโนวิสกันเลยทีเดียว ที่รอบนี้นะครับตอนเข้ามาฝึกเนี่ยฤาษีก็ได้ตั้งปฏิญาณตนเอาไว้แล้วว่า จะไม่หลงกลอีนางชั่วช้าจากสวงสวรรค์ผู้นี้อีก แล้วก็ได้เริ่มบำเพ็ญตบะขึ้นมาใหม่ฮะกะว่าจะให้มันแข็งขึ้นกว่าเดิม คือหมายถึงตบะแข็งนะ ภาพตัดมาที่พระอินทร์อีกรอบครับ ที่รอบนี้องค์อินทราก็ตื่นมาแต่เช้าบิดขี้เกียจหลังจากนั้นก็ไปถามกระจกวิเศษเหมือนทุกวันว่ากระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีกระจกมันก็เลยตอบขึ้นมาว่าก็ท่านชัชชาติยังไงล่ะพระอินทร์ก็เลยเออไม่ไม่ไม่ท่านชัชชาติใกล้เขาเป็นอันดับที่หนึ่งไปอันดับที่สองอันดับที่สองอ๋ออันดับที่สองเนี่ยเหรอเมื่อวานก็ยังเป็นท่านอยู่นะองค์อินทรา แต่อีกไม่นานเนี่ยท่านจะตกเป็นอันดับที่สามแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะองค์อินทราก็ถามนะครับก็เพราะฤาษีวิศวามิตรที่ท่านเคยไปยั่วยุแย่ๆเขาได้ตะบะแตกนั่นน่ะท่านจำได้ไหมฤาษีตนนั้นน่ะกำลังบำเพ็ญตนให้มีอำนาจมาแก่กล้าเหมือนเดิมครับ ที่พอองค์อินทราได้ยินแบบนี้แล้วก็พิโรธปี๊ดเลยจากหน้าสีเขียวสีฟ้านะครับได้เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยครับน้อยอีฤาษีคิดจะมามีฤทธิ์เสมอข้าครานี้แหละครับจะต้องกำจัดเจ้าไว้ได้หนักกว่าเดิมฮะองค์อินทรานะครับก็เลยจัดการ summon นางอัปสรทุกตนที่มีอยู่ในวังเลยนะครับมาเกณฑ์ดูว่าใครเนี่ยหน้าตาสวยที่สุด จะได้ส่งนางอัปสรผู้นั้นเนี่ยลงไปกินส้มตำกับฤาษีฮะและเขาก็ไปพบมาคนหนึ่งครับเป็นนางอัปสรที่มีชื่อว่ารัมพา ซึ่งเธอเนี่ยก็เรียกว่าเป็นระดับ top top ของฮาเลมพระอินทร์เลยแหละครับที่พระอินทร์มาเห็นปุ๊บแล้วเขาบอกอีนางนี่แหละอีนางนี่แหละส่งมันลงไปยั่วๆบดบดฤาษีเลย ที่มาถึงนะครับก็ตามฟอร์มครับ นางก็ได้ล่องลอยลงมา มาโยนแมะหน้าฤาษีฮะหลังจากนั้นก็โอ้ฤาษีคะข้าร้อนจังเลยฤาษีจะช่วยคลายร้อนให้ข้าหน่อยได้ไหมฤาษีก็แบบเอาถ้าร้อนก็เปิดพัดลมสิ โอ้ไม่ไม่ไม่ค่ะข้าเปิดพัดลมไม่ได้คือแดดมันแรงมากเลยท่านไม่คิดว่าจะให้ข้าเขาเป็นหลบในที่กำบังที่เดียวกับท่านหน่อยเหรอคะฤาษีนะครับก็เลยได้ลุกขึ้นมาเลยฮะที่พอฤาษีลุกขึ้นแบบนี้นะครับนางอัปสรก็กะเตรียมเนื้อตัวให้ฤาษีสัมผัสแล้วก็จะได้ร้องอิละแต่ถ้าว่าพอนางเอียงแขนไปโดนฤาษีเท่าหน่อยนะครับฤาษีเนี่ยก็ใช้วิชากังฟูหลบครับใช้ skill อิไม่ได้แล้วหลังจากนั้นนะครับท่านก็ได้เงื้อกำปั้นขึ้นมาพุ่งไปที่หน้านางอย่างแรงแล้วก็ซุบ ของบางอย่างก็ได้ถูกเสียบเข้ามาที่หน้านางเป็นแว่นตากรองแสงออปตัสครับที่ฤาษีก็ได้บอกว่าเนี่ยถ้าแสงมันแรงมากนะเจ้าก็อย่าลืมใส่แว่นกรองแสงเพื่อถนอมสองดวงเนตรของเจ้าด้วยละกันอยู่กับองค์อินทราบนฟ้ามานานเนี่ยคงจะโดนรังสีรัศมีสีฟ้าจากองค์อินพุ่งมาใส่เยอะใช่ไหมนางอัปสรผู้นั้นนะครับก็เลยแบบโอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวข้าจะกลับไปบอกองค์อินทรานะคะให้ซื้อไปแจกนางอัปสรทุกคนเลยร้านของเขาอยู่ไหนเหรอคะโอ้ก็สยามซอยห้ายังไงล่ะจ๊ะร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่เลยนะสวยๆเขาไปแวะถ่ายรูปได้โอ้ดีค่ะดีค่ะแต่ไม่ใช่ว่าเจ้าใส่แว่นอย่างเดียวแล้วจะปกป้องตาเจ้าได้นะเจ้าต้องรู้จักพักผ่อนสายตาตัวเองด้วยเนอะดังนั้นเพื่อเป็นการถนอมสายตาเอาเจ้าลองหลับตาลงสิโอ้ค่ะค่ะค่ะนางอัปสรนะครับก็ได้เชื่อในฤาษีหลังจากนั้นก็หลับสองดวงเนตรตัวเองลงครับซึ่งระหว่างที่นางอัปสรกำลังเผลอนะครับฤาษีก็ได้ใช้วิชาจี้จุดเลยครับปากปากยัดจัดลมปานให้นางจนกระทั่งนางกลายเป็นหินเหมือนที่ประดับอยู่ตามนครวัดเลยนะครับนับว่าเป็นเรื่องที่สวยจริงๆเป็นทาสกามบนสวรรค์ตั้งแต่กำเนิดอย่างเดียวยังมีจุดจบที่ไม่บังควรเพราะความอิจฉาขององค์เทพยดาล้วนๆเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้มัน dark สุดขั้วแล้วนะครับแอก็ต้องบอกว่ายังก่อนฮะเพราะว่าไอ้ความที่กษัตริย์ต่างๆเนี่ยเขามักจะถือตนเองว่าเป็นทวยเทพแล้วลงมาอวตารแบบนี้ไงมันก็เลยได้นำมาซึ่งเรื่องสลดในเวลาต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องความลับที่แฝงอยู่ตามนางอัปสรบนปราสาทนครวัดนี่แหละคือเขามีการกล่าวว่าไอ้พวกปราสาทเหล่านี้เวลาที่มันสร้างขึ้นมานะครับมันจะต้องมีรูปอัปสรนูนต่ำนูนสูงอยู่ได้เยอะใช่ไหมเพราะเขาเชื่อว่าปราสาทเหล่านี้นะครับมันเป็นวังของกษัตริย์ที่มันเป็นสมมุติเทพไงดังนั้นนะครับวังมันก็ต้องเหมือนเป็นสวงสวรรค์พอกษัตริย์จะเดินขึ้นไปเนี่ยก็ต้องมีนางอัปสรนะครับมารองรับเป็นบาทบริจาริกาอะไรอยู่เพียบเลยหรือเรียกได้ว่าเป็นฮาเร็มของพระอินทร์นั่นแหละครับที่ถ้าหากเราไปสังเกตดูดีๆตามรูปสลักต่างๆนะนางอัปสรแต่ละตนนะครับเขาก็จะมีเครื่องแต่งกายอะไรที่ไม่เหมือนกันครับบ่งบอกได้ว่าแต่ละนางเนี่ยจะมีแรงกิ้งที่ต่างกันตามความเชื่อของชาวฮินดูนะครับที่เขามักจะแบ่งคนเป็นชนชั้นวรรณะนะซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่แฝงไว้นอกจากเรื่องราววรรณะนะครับมันก็คือเรื่องราวพิธีกรรมการสะกดวิญญาณต่างๆลงในรูปปั้นนางอัปสรเหล่านี้ด้วยครับกล่าวคือในสมัยก่อนที่อาณาจักรเขมรกำลังรุ่งเรืองแล้วก็ได้ขยายอำนาจแผ่ไปทั่วดินแดนสุวรรณภูมิตบตีทั้งไทยเวียดนามไปถึงตอนใต้ของจีนนะครับกษัตริย์ของพวกเขาเนี่ยก็ต้องมีความโหดร้ายด้วยไงเพื่อจะไปขู่เอาดินแดนต่างๆว่าเอ็งเนี่ยอย่างโง่หัวขึ้นมานะดังนั้นนะครับมันก็เลยมีเรื่องราวนางห้ามนางในต่างๆเยอะแยะของกษัตริย์เขมรนะที่ว่ากันว่าบางคนที่ได้เดินเข้าไปในดินแดนเขมรหรือวังพระราชามาแล้วนะครับนางๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะไม่ได้กลับมาอีกเลยเพราะว่าได้โดนจับไปยัดตามกำแพงปราสาทนี่เอง แต่ถ้าว่ามันก็จะไม่ใช่การฝังคนแบบฆ่าแล้วเอาศพไปยัดเหมือนกับฆาตกรต่อเนื่องนะด้วยความที่ว่านี่มันเป็นดินแดนเขมรมันต้องมีเรื่องราวของมนต์ดำอะไรเข้ามาเกี่ยวหน่อยด้วยใช่ไหม กล่าวก็คือพอกษัตริย์ขอมต่างๆแกได้เผยแพร่อำนาจจนกระทั่งดินแดนแกมันใหญ่ไปสุดลูกหูลูกตามีเงินทองมาใช้แบบไม่อั้นแล้วนะครับองค์กษัตริย์นี้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องหาอะไรมาปรนเปรอกิเลสตัวเองสักนิดหน่อยฮะดังนั้นนะครับมันก็จะมีนางในมากษัตริย์ข้ากษัตริย์ขาอะไรแบบนี้เนี่ยแหละที่ถึงแม้ว่าตามกฎมนเทียนบานในราชสำนักของขอมโบราณนะครับเขาจะบอกว่าองค์กษัตริย์เนี่ยจะสามารถมีพระมเหสีได้เพียงแค่หนึ่งพระองค์เท่านั้นแต่ว่ากฎหมายเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าองค์กษัตริย์จะห้ามมีฮูหยินมีสนมน้อยสนมใหญ่ได้เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมนั่นแหละครับช่องว่างทางกฎมนเทียนบานกษัตริย์นะครับก็เลยได้อาศัยช่องว่างนี้เนี่ยไปหลั่นล้าเลยที่เอาจริงๆก็ไม่ต้องอาศัยช่องว่างทางกฎมนเทียนบานหรอกกษัตริย์มีอำนาจชี้ไรชี้เป็นชี้ตายได้อยู่แล้วพระองค์นะครับก็เลยได้ทำตัวเหมือนสมมุติเทพครับสั่งให้เอาหญิงต่างๆที่พระองค์ชอบเนี่ยเข้ามาจ้ำจี้ด้วย ซึ่งว่ากันว่าผู้หญิงต่างๆที่ได้อยู่ในฮาเร็มของกษัตริย์เขมรในยุคนั้นนะครับก็จะมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนเลยจิบๆนะไม่เท่ากับองค์อินทราหรอกมีนางอัปสรตั้งสามสิบห้าล้านองค์ซึ่งด้วยความที่มันมีกว่า หนึ่งพัน คนแบบนี้นะครับเขาก็คงไม่ได้มาจากเมืองที่เดียวหรอกใช่ไหมคือที่มาต่างๆของนางสนมในวังนะครับมันก็จะมีหลากหลายเลยตั้งแต่หญิงในสำนักเอ่ยที่ดันสวยไปเตะตากษัตริย์เข้านะครับหญิงชาวบ้านเชลยศึกหรือว่าจะเป็นทาสที่ได้ขายตัวเข้ามาเพราะว่าความยากจนจากต่างแดนนะครับคือแบบมาขอให้มีข้าวมีน้ำมีกินอะไรแบบนี้ก็พอก็เลยมาขออาศัยร่มโพร่มไทรของอาณาจักรเขมรเนี่ยแหละอยู่ แต่ถ้าว่าอนิจจังครับทาสต่างๆที่ได้เข้ามาเหล่านี้เนี่ยพวกเธอกลับไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีอะไรที่รอเธออยู่ในราชสำนักแห่งนี้คือหลังจากที่เธอได้เข้ามาแวบแรกเนี่ยเธอก็จะโดนกระฉุดชากตัวไปกระชากผ้าคลุมถันออกมาเลยนะฮะเนื่องจากว่าคนเขมรโบราณเนี่ยก็จะมีการแต่งกายแบบไม่ใส่ช่วงบนอะนุ่งแค่ช่วงล่างดอกบัวนี่คือเชยลมกันมาเลยครับ ซึ่งอันนี้มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกก็ได้นะเพราะจากที่แอดไปหาหลักฐานตามแหล่งบันทึกอะไรต่างๆมานะครับเขาจะบอกว่าชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะส่วนใหญ่ก็จะนุ่งแค่ข้างล่างครับยังคำบอกเล่าของบันทึกคนจีนโบราณที่ก็ได้ขับเรือมาค้าขายที่นี่แล้วก็ตุกกระจายเลยเพราะว่าเห็นนวลนางนะครับแม่สองเต้าตุงกันเลยทีเดียวโดยในบันทึกก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าพวกนวลนางเนี่ยจะหาผ้ามาคลุมก็แค่ตอนออกไปทำธุระอะไรนอกบ้านเนี่ยแหละครับเรียกได้ว่ามันเป็นชุดอยู่บ้านก็แล้วกันว่ากันเถอะ ดังนั้นนะครับการที่รูปปั้นนางอัปสรต่างๆของปราสาทเขมรเนี่ยมันได้เปลือยอกอยู่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนในสมัยนั้นแต่เอาเป็นว่ามันก็จะมีทาสศึกบางคนนะครับที่ได้ถูกจับมาจากข้างนอกเนี่ยไม่ได้มีวัฒนธรรมเหมือนกันใช่ไหม คือบ้านของเธอเนี่ยเขาสอนมาอย่างดีให้แต่งกายแบบเรียบร้อยแต่พอมาถึงอาณาจักรเขมรแบบนี้จะให้แบบแต่งตัวเลยพิลึกกึกกือนางก็รับไม่ได้สิครับดังนั้นนะครับมันก็เลยเกิดอาการขัดขืนขึ้นครับนี่ยังไม่รวมถึงผู้ที่ขัดขืนไม่ยอมเป็นทาสกามของกษัตริย์ด้วยนะดังนั้นนะครับก็จะเกิดอะไรขึ้นล่ะใช้กำลังข่มขู่ไงคือจับนางพวกนั้นมาทรมานครับที่ก็จะมีเบาะๆตั้งแต่เฆี่ยนตีให้ร้องเสียงหลงจับโยนน้ำต้มสุกหรือบางทีไม่มีหม้อก็จับโยนลงไฟเลยครับ จนกระทั่งไปถึงการทรมานอะไรที่แบบสุดพิลึกกึกกือซึ่งแบบถ้าห้องทรมานทางยุโรปยุคกลางมาดูงานที่นี่เขาก็ต้องตกใจแน่เพราะถึงแม้ในแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะไม่ได้มีเครื่องมือเหล็กเครื่องมือหนามอะไรแบบยุโรปกันเยอะนะแต่ความสร้างสรรค์นี่บอกเลยฮะไม่แพ้ชาติใดในโลกเพราะว่าพวกผู้คนเหล่านี้นะครับเขามักจะใช้ของที่มีอยู่รอบตัวเนี่ยให้ได้เกิดประโยชน์อย่างสุดๆครับอย่างเช่นเอาไปโยนลงน้ำให้ตะเข้ตะโขงเนี่ยมันลากกันไปกินหรือว่าจะใช้สัตว์ใหญ่อย่างช้างนะครับมากระทืบอกให้ตายฮะเอาสิ่วเอาเสียมที่เขาได้เจาะผนังนครวัดเนี่ยไปต่อกระโหลกเปิดหัวนางแล้วก็แบบกางชูให้นกแร้งนกกาแถวนั้นนะครับวิ่งมาจิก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 สมองกินคือแบบนี่เรากำลังดู Happy Tree Friends อยู่ใช่ไหมเนี่ย นอกจากนั้นนะครับมันยังมีวิธีการแล่เนื้ออีกที่พอแล่เสร็จนะครับเขาก็จะเอาเกลือมาโปะมะนาวบีบเอาพริกมาถูสุดท้ายเนี่ยก็ให้นวลนางเหล่านั้นนะครับได้กินลาบสดที่ออกมาจากเนื้อตัวเองครับหญิงบางคนพอทนไม่ไหวเนี่ยก็จะเป็นลมตายไปเลยหรือว่าจะเอาไม้แหลมๆมาทะลวงดากเหมือนกับที่พ่อของขุนช้างโดนและที่เด็ดที่สุดก็คือเขาจะเอาพวกสิ่วที่มันตอกตามผนังนะครับมาตอกตรงเอ่อ เวอร์กูบ้าของพวกเธอให้มันได้ทะลุไปถึงมดลูกเลยครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าพวกเขาไปแค้นอะไรผู้หญิงพวกนี้มานักหนานะแต่ถ้าว่าวิธีการเหล่านี้นะครับแอดก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเรื่องที่ได้แต่งขึ้นมาหรือเปล่า เพราะจากที่ได้อ่านดูนะครับมันก็ช่างเวอร์วังเหลือเกินนอกจากนั้นนะครับก็ยังไม่สามารถหาเอกสารอะไรได้ครับที่ว่าชาติเขมรแต่ก่อนเขาไม่ทรมานอะไรกันแบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการเขียนที่เกิดขึ้นมาจากคนยุคสมัยหลังที่เขาได้มโนขึ้นมาหรือเปล่าดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆฟังเรื่องราวเหล่านี้แบบฟังหูไว้หูคิดซะว่ามันเป็น creepypasta ฉบับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็แล้วกันแล้วเนอะซึ่งหลังจากที่ทางราชสำนักได้กำจัดนวลนางที่ขัดขืนเหล่านั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะไม่ปล่อยให้เสียดายของไปโดยเปล่าประโยชน์ครับคือเขาเนี่ยจะเรียกคนพวกหมอผีมนต์ดำเขมรต่างๆเข้ามานะครับมาร่ายคาถาส่งวิญญาณของนางๆเนี่ยลงไปสิงสู่อยู่ตามกำแพงวัดปราสาทครับที่เขาจะสลักเป็นรูปนางอัปสรนี้เนี่ยลงไปให้นางได้เป็นวิญญาณปกป้องปราสาทอยู่ชั่วกัลปาวสานบอกแล้วว่าเรื่องราวมันคล้ายกับนิยายมาก ส่วนผู้หญิงต่างๆที่ยอมเป็นทาสกามแล้วก็ปฏิบัติตามกฎในวังแต่โดยดีนะครับก็ไม่ใช่ว่าชีวิตเธอจะดีตามหรอกฮะ พวกเธอนะครับก็จะถูกนำตนไปเป็นของเล่นของกษัตริย์ครับไปให้กษัตริย์ได้แบบจำจี้จำชัยกันแต่ถ้าว่าหญิงหญิงเหล่านี้เนี่ยก็ต้องดูแลตนเองให้ดีด้วยนะเพราะถ้าหมดงามเมื่อไหร่หรือว่าหมดโปรที่กษัตริย์ไม่สนใจนะครับพวกผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกริบเอาความสะดวกสบายทุกอย่างที่ได้มีอยู่ในวังเลยเสร็จแล้วก็เตะดากโดกออกไปข้างนอกวังนะครับให้ไปใช้ชีวิตแบบประชาชีที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าก่อนที่นวลนางจะออกจากวังเนี่ยนะครับพวกเธอเนี่ยจะได้ถูกรับการสักรอยต้องห้ามเอาไว้ที่บนหน้าผากครับเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์บอกคนภายนอกว่า หญิงเหล่านี้นะได้เคยเป็นของเล่นของกษัตริย์มาแล้ว แล้วเจ้าบ้านนะครับเขาก็จะไม่สามารถนำหญิงเหล่านี้นะครับมาแต่งงานเป็นเมียของตนเองได้ครับมีได้ก็แค่เล่นแบบจำจีเปาะแปะชั่วข้ามคืนนะนะดังนั้นเองนะครับก็เลยทำให้หญิงที่อยู่ในเมืองเหล่านี้เนี่ยก็กลายเป็นเหมือนกับนางอัปสรจริงๆเลยครับคือเป็นโสเภณีบนสวรรค์ที่มาใช้ชีวิตอยู่บนพื้นโลกนั่นเองทำงานหาเลี้ยงชีพไปโดยที่ไม่มีผัวมาช่วยนะครับหรือไม่ถ้าโชคดีหน่อยเนี่ยผู้หญิงเหล่านี้นะครับก็อาจจะไปได้รับงานเป็นการใช้แรงงานหนักอะไรกันไปอะเนอะไงฮะเชื่อได้ว่าครั้งต่อไปที่เพื่อนๆไปเดินชมนครวัดนครธมอะไรแบบนี้นะครับจะต้องไม่มองถึงความสลัดสลวยของนางอัปสรแต่ต้องคิดถึงเรื่องอะไรแบบนี้แน่เลยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นต่อๆฟังด้วยเด้อสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย